สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ใครเคยกินโปรดหยุด สาวแฉยับ สภาพโรงงานเฉาก๊วย อดีตเจ้านาย เอาเปรียบ ช้ำ ทำงาน สาม วัน ได้ สามร้อย สาวเหนือแฉยับ สภาพโรงงานเฉาก๊วย เห็นแล้วอ้วกแทบพุ่ง แถมอดีตเจ้านายยังเอาเปรียบ ช้ำใจสุด ทำงาน สาม วัน ได้แค่ สามร้อย กำลังเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์อย่างมาก เมื่อมีสาวเหนือรายหนึ่ง แฉยับ สภาพโรงงานเฉาก๊วย อดีตเจ้านายเอาเปรียบ ช้ำทำงาน สาม วันได้ สามร้อย ออกมาแฉอดีตเจ้านายร้านเฉาก๊วย ซึ่งเธอได้มาเล่าประสบการณ์ผ่านกลุ่มผู้บริโภคว่า ตอนนี้ได้พ้นออกมาจากขุมนรกดังกล่าวแล้ว โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเล่าว่า อยากเล่าประสบการณ์เจอมากับตัว พระรามสอง เราลงมาจากภาคเหนือ มาทำงานตามประกาศหาคนงาน โพสต์หนึ่ง คิดว่าจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ และได้เจอเรื่องไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน ทุกอย่างที่คิดคือไม่เป็นอย่างนั้นเลย เราได้ทำงานหลังบ้าน ร้านเฉาก๊วย รถเล่ แถวเทียนทะเล ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ยันสี่ทุ่ม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ชั่วโมง หาข้าวกินเอง น้ำกินไม่มี หากินเอง วันไหนเขาทำกับข้าว หัก ห้าสิบ บาท ค่าแรง แจ้งในประกาศ สามร้อยห้าสิบ ปกติคนงานเบิก หนึ่งร้อยห้าสิบ วันแรกของการทำงาน ได้ หนึ่งร้อย บาท อีกวันต่อมา เจ้านายขอย้ายไปขายของ เจ้านายผู้หญิง บอกหน้าตาอย่างเรา ขายของไม่ได้หรอก คนขายของเฉาก๊วย ได้แก้วละ ห้า บาท เพื่อนไปทำได้ ยี่สิบสอง แก้ว ขายไม่ดี ค่าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ โดนหัก ได้เงินแค่ สี่สิบห้า บาท บอกว่าขายของไม่ดี และบางคน ค่าน้ำมันเติมเอง คนขายรถเล่ ได้วันละ สองร้อย นิดๆ ต่อวัน มีคนหนีบ้าง ออกไปบ้างทุกวัน แต่บางคนที่เขามาไกล ไม่มีทุนมาเลย จำเป็นต้องอยู่ทำงาน ให้ได้เงิน หนึ่งร้อย หรือไม่ถึง หนึ่งร้อย ต่อวัน และวันนี้วันที่สามของการทำงาน เราแจ้งเขาว่า เราจะทำงานเอาเงินกลับบ้าน โดนแกล้งเลยค่ะ ให้ทำคนเดียว ผสมคนเดียว ยกคนเดียว มีคนงานพม่ามาช่วยบ้าง หลังๆ บอกให้ช่วย เพื่อบีบให้เราออก ถึงเที่ยงไปซื้อมาม่ามากิน กับพี่บนที่พักหนึ่งชั่วโมง กลับลงมาทำงาน เจอเจ้าของผู้หญิง บอกให้เราไปเก็บข้าวของออกจากที่นั่นเลยทันที ได้เงินเมื่อวาน หักเบิกไปหนึ่งร้อย เหลือสองร้อยห้าสิบ บวกห้าสิบ ที่มาทำงานวันนี้ ตั้งแต่เช้า ใช่ค่ะ เขาให้แค่ สามร้อย บาท กลับบ้าน เรามาจากเหนือมาไกล เก็บเงินมาทำงาน หมดเงินไปกับค่าเดินทาง ไม่มีเงินเลย เขาไล่เราทันที จุกในอกที่สุดกับค่าจ้าง สามร้อย บาท สามวันสองคืน เป็นบทเรียนราคาแพงมาก โชคดีมีคนทางบ้านช่วยเหลือ เลยรอดมาได้ ออกมาพร้อมกับคนงานลาวที่มาทำงานใหม่ในวันนี้ พอเขารู้ที่มาที่ไปทั้งหมด ทุกคนเก็บกระเป๋ากลับทันที สถานประกอบการนี้ไม่มีใบอนุญาตที่โพสต์ประกาศไม่เป็นไปตามนั้น ไม่ได้มาตรฐานศาสตร์ถูกหลักเลย อยากให้หน่วยงานเข้าไปดู และอยากให้เป็นอุทาหรณ์แจ้งบอกกล่าว ไม่ให้หลงมาเป็นเหยื่อ นรกบนดินแบบนี้ มีภาพแนบมานะคะ ใครเคยกินเดี๋ยวกินเลยค่ะ แนะนำจากคนที่ทำของพวกนี้ พนักงานที่ออกไปขายของ ไปทำงาน น่าสงสารทุกคนค่ะ มีพ่อค้าแม่ค้าช่วยซื้อ แต่คนที่เป็นเจ้านาย เขาไม่ได้ดีกับคนแบบพวกเรา พร้อมกันนี้เธอยังติดแฮชแท็กอีกว่า แฮชแท็กงานโพสต์ประกาศ แฮชแท็กพระรามสอง แฮชแท็กหลอกมาทำงาน แฮชแท็กทำนาบนหลังคน ก่อนจะบอกว่าตอนนี้รอดแล้วค่ะ กำลังกลับบ้าน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตต่างเข้ามาให้กำลังใจเธออย่างต่อเนื่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ